独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告。
นี่เปิดคลิปแล้วเนี่ย
เปิดดิ
นี่อยู่ไหน
นี่อยู่ไหนแต่ลานกว้างมากเลยนะ
ครับผม
อยู่เอกมัย
เอกมัยเนี่ย
เอกมัยเอกมัย
ที่เยอะขนาด นี่ที่เยอะขนาดเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
อ้าวมึงจะเปิดก็เปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่บอกกูสักคำ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรถเขาเราโก้วันนี้รถเขาเราโก้โคตรโก้
รถเขา โก้จริงๆ
วันนี้อยากได้มากวันนี้อยากโก้มาก
แม่งหล่อมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะออกเสียงสำเนียงของยี่ห้อนี้เป็นหลายภาษาหลายสัญชาติ
อ่ะประเทศแรกเยอรมันก่อน
เดาดิ
ญี่ปุ่น
เอาเด
ใช่เหรอชัวร์นะ
ใช่ R O D
อ่ะประเทศไทยอ่ะ
Audi Audi
ขอแขกอินเดีย
เอาดิ ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค ได้ครับ
ทำไมนะรถมันยังไงนะ
โอเค ครับก็คือถามเบียร์กับพี่ยศเลยดีกว่าครับว่าถ้าเกิดพูดถึงว่าเอารถทุกยี่ห้อบนโลกเลยนะครับที่เบียร์กับพี่ยศรู้จักมันจะมียี่ห้อไหนบ้างครับที่รถแวนหรือรถ wagon เนี่ยขายดีกว่ารถเก๋งที่ทำรถแวนกับรถ wagon ให้แบบเป็นรถเรือธงเหมือนกับเป็นรถที่แบบอย่างเงี้ยเป็นรถแรงมากกว่าเพราะทุกปกติก็คือต้องทำเป็นรถสปอร์ตรถเรือธงรุ่นนั้น
ผมแม่งนึกไม่ออกเลยว่ะ
นอกจากออดี้
Mercedes-Benz
เมอร์เซเดสเบนซ์ยังครับ
BM อ่ะ BM แวนก็
ยังครับแต่ว่า BM จริงๆก็คือสปอร์ตบุฟเฟ่เพราะ
BMW มันก็ไม่ค่อยได้
เออ
พวก M อะไรที่ชื่อเสียงก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเหมือนกับว่ากว้างๆที่เรารู้กันก็จะมี Audi กับ Volvo
วันวอ
ครับผม
เออใช่วันโว
ไอ้พวกแบบ estate อะเขาเรียกที
เออเออเออ
ใช่ครับ
อะไรนะ
เออ
อะไรพวกนั้น
เออ T5R T5 T5 T5R นั่นแหละ
T5R ใช่ครับ
แล้ว
ซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ก็ออดี้
Audi กับ Volvo เนี่ยเป็นแค่2ยี่ห้อนะครับที่รถแวนเนี่ยต้องทำมาตลอดทุกครั้งเมื่อจะออกรุ่นใหม่อะไรเนี่ยต้องมีแวนตัวแรง
คือเอาง่ายๆออดี้แวนแม่งสวยกว่าออดี้ธรรมดาแม่งเท่กว่า
ใช่
อ่ะส่วนตัวชอบ
รู้สึกแม่งมีอะไรนึกออกปะ
วันนี้ชอบทั้งสองรุ่นเลย
ในประเทศเราเนี่ยเราก็จะชินครับว่ารถแบบนี้เราเรียกรถแวน
รถแวน
ถ้าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็จะ wagon
อ๋อญี่ปุ่นเขาเรียกวากอนเหรอ
ใช่ครับ
ว่าง
อ๋อ
อย่างในอเมริกาก็จะเรียก Estate
อ๋ออเมริกันเรียก estate
นะครับมันก็จะมีอย่างพวกในเยอรมันพวก BM ก็ใช้คำว่า Touring
อ๋อ
อย่าง Audi จริงๆครับถ้าเป็นรถแวนของเขาเนี่ยเขาใช้คำว่า A1 AVANT ใช่ครับ
อ๋อเอวาน โอเค
อ๋อไอ้วังไอ้วัง
Audi RS6 Advance
อ๋อมันคือคำว่าแวนเหรอพี่เติ้ง
RS4 Advance ซึ่งคำว่าคำนี้ความจริง ไม่เลยครับคำนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะครับคำนี้มันเป็นคำที่
อ่าฮะ
Audi เนี่ยเขาใช้ของเขามาตั้งแต่ยุค 70 ไว้เรียกรถที่แบบเป็นรถแวนแหละครับที่บ้านเราเรียกอย่าง
อืม
BM เนี่ยใช้คำว่า Touring
ตั้งแต่ก่อนอยู่กับโฟกไหมหรือว่าเขาอยู่โฟกมานานละ
โอ้ยก่อนอยู่เยอะเลยครับ นานแล้วแต่ว่าตั้งแต่ก่อนที่โฟกจะซื้อเลยครับ
อ๋อโอเค
นี่ก่อนแต่ก่อนเขาอยู่กับโฟกมาก่อนเหรอ
โฟกโดนโฟกซื้อไป
ไม่ใช่เมื่อก่อนมีเองแล้วนี่โฟกซื้อมา
เขาเพิ่งโดน โฟกซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ โฟกซื้อไปแล้ว
ใช่นี่โฟกซื้อมาใช่
เออ
คือตอนนี้ก็อยู่โฟกนี่ก็ซื้ออยู่หลายอย่าง
ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกันพวกโฟกออดี้อะไรอะแลมโบ
พวกพาเมล่าบาเดนโฟกสวาเกนบาดับเงี้ยใช่ไหม
แลมโบใช่ครับ
อะไร
เออไม่เล่นแล้วไม่ฟังกู
เช้าอยู่
ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงว่ารถแวนที่สายแบบที่สุดแล้วอ่ะณปัจจุบันนะครับก็ต้อง2คันนี้ผมบอกเลยคันนี้
ต้องออดี้ใช่ นะครับ
สวยอะ
ก็เหมือนตัวลูกนิดนึง
วันนี้มีอยู่กับ Audi RS4
ครับ
หรือ RS4 ไอ้คันหนึ่งคือ
RS4
RS6 หรือ RS6
ถูกต้องครับ
นะครับ
Yeah.
Yeah, gang back in the stew. Gang, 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 yeah, gang back in the stew. Young nigga win, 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 win. How can I lose?
คือผมบอกเลยว่า
หล่อทั้งคู่อ่ะ
ไม่รู้จะ
เออ
มันเดี๋ยว
ให้ข้อมูลอะไรเพราะมันสุดจริงๆ
มัน base มาจากอะไรเนี่ย
ตัวนี้ก็คือ Audi A4 ครับ
A4
A4 Advance ธรรมดามันก็
อ่า ธรรมดาก่อน
เดี๋ยวนะ
จะมี
A4 มันเป็น A4 ที่มันเป็น4ประตูไม่มี wagon เนี่ย
มี A4 แวน
ถ้า
แวนมี
A4 ธรรมดาก็คือ 4 ประตูครับ พอเป็น A4 Advance เนี่ยก็จะเป็น
อ่า
A4 Van
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้ก็เป็น A6 แว
A6
A6
อวาน
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็รุ่
เอาวองอ่ะวองอ่ะวอง
นเขาก็จะไล่มาก็เป็นสมมติว่าในรหัส A6 ก็จะเป็น A6 ธรรมดา AS6 แล้วก็ท็อปสุดก็คือ RS6
อ๋อมี S6 ด้วย
โอเค
ครับผม ใช่
ซึ่งจริงๆ Audi มีรุ่นมันค่อนข้างเยอะอยู่เนาะแต่ว่าเข้าใจง่ายนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
รุ่นเนี่ยเข้าใจง่ายครับเป็น A1 A2 A3 A4 A5
ไม่หรอก
A4 A5 A6
A มันเข้าใจง่ายไง
RS ก็มีตั้งแต่รุ่นไหนอะ RS 2
RS2
RS 3
2 3
RS3
RS 4
4
RS5 RS6
RS
RS6
RS 7
RS7 มี
แล้วกลายเป็น Q8 Q
ใช่ก็เป็น RSQ8
Q8 RS
RSQ8
Q8 RS
RSQ8
โอ้เรียงใหม่ก็ได้นิดหน่อยโหคิ้ว ม้วนมาเลยนะเราเดี๋ยวนี้
Q8 RS
ก็รหัส Q ก็จะเป็นตัว SUV ของ Audi เขา
ซึ่งคือต้องบอกทุกคนก่อนนะว่า
คิ้วยาวเป็นน้อยไหมครับ
เอาคร่าวๆถ้าเป็นผมนะอะไรนะ Q พี่แค่วันนี้สมองไม่เข้าไปวะถ้าเห็นกระจังหน้าสีดำคุณอย่าไปแหย่มนะ
ผมว่าโลโก้ RS ด้วย
มีโลโก้ S
โลโก้สีแดง RS ด้วย
และท่อสี่ท่อข้างหลัง
ท่อคู่ท่อคู่
ใช่
คือ Audi นี่ถ้า RS บุ๊นี่ก็คือเหมือนพวกเบนซ์ที่เป็น AMG
ใช่
BM ที่เป็น M
63อะไรพวกนี้อย่าไปเล่น
ใช่ครับ อย่าไปเล่น
อ๋อ
เหมือนพวก BMM นี่คือ RS4
อากาศดี
Wow, drove the bitch crazy, gave more miles. I was young jock, nose going down, smoking that jack. Get about a pound, don't need the pussy, I'm in and I'm out. But I'm still smoking that loud. Hit my hoes and I'm in town. They know who got the scouts.
RS4 นะครับ คันนี้ก็เป็นรถครอบครัวแล้วก็ตอนนี้ก็คือนำเข้าโดย
รถครอบครัว
Audi Thailand นะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าราคาเนี่ยก็ประมาณ
อ๋อที่ไทยแลนด์ทำราคาดีด้วย
ครับ5ล้านกว่า
กูก็นึกว่าขึ้นรถไปเปิดฝากระโปรงให้พี่เติ้งแม่งขึ้นรถไปหยิบน้ำกิน
5 ล้านกว่านะครับ แล้วก็อัตราเร่งคันนี้
อันนี้5 ล้านกว่าเนาะ
ใช่ครับ อัตราเร่งคันนี้ก็ 4 ประมาณ 4.5 4.6 วิแล้วนะครับ0ถึง100
4.5 4.6 นี่เท่ากับอะไรรู้ป่ะพี่ยศ
อุ้ยห้าล้าน
R8 รุ่นแรกที่เป็น V8 อ่ะ
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
R8 เมื่อก่อน 4.5 4.6 เองเหรอ
ใช่แม่งเดินไวมันวิ่งไวเร็วกว่า
เออ
บุเรน
แหม
4.5 วินี่เร็วมากเร็วเท่ากระบะผมอะ
เร็วมากเร็วมากๆเร็ว
เร็ว
แล้วก็ขับ 4 นะครับ Quattro ก็คือเหมือนกับเป็นชื่อเสียงของ
กับ4
Audi เขาอยู่แล้ว
จริงๆ RS ที่มันออกมารุ่นแรกนี่มันปีประมาณช่วงไหนอะ
จริงๆอ่ะถ้าเกิดผม
ประมาณ R8 ออกไหม
ก่อนหน้า 8นานเลยครับ
ก่อน
เอาก่อนเลยเหรอ
เขาก็คู่กับ
เพราะว่า
M มาตลอดแหละ
ใช่ครับ เพราะว่า
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วออกรุ่นแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวแวนด้วยซ้ำน่าจะเป็น
อ๋อ
RS จำไม่ได้ว่า RS 2 หรือ RS 4 แวน
แปลว่า Audi เนี่ยมันดังแวนมาตั้งนานละ
ใช่
ใช่
ยุคนั้นนะครับ ยุคแบบปีต้นๆ 80 เนี่ย ยุคนั้นเนี่ยมันเริ่มจาก Volvo ก่อน Volvo 850 T5R
เชียร์โคตรดังนะดูนะ
Volvo เนี่ยใช่
จำได้
อยู่ดีๆเนี่ยไปงานแข่งไอ้
อ่าอ่า
British Touring Car ครับรุ่นนั้นมันก็เราก็จะมีรถแข่งก็เป็นรถคูเป้รถเก๋งอยู่ดี Volvo ทำแวนมาแข่ง T5R แล้วแบบไม่ได้ชนะอะไรมากมาย แต่กล้องมันจับเยอะมาก ในการตลาดนี่แบบคือ
อ่า
มัน
คุ้มมากๆใช่
รถมันแปลกเลยเนาะใช่ไหม
His feet, but they don't think it's funny anymore.
Oh, look at this! And this is fierce! And down to fifth position because Jan Lammers has gone past in the Volvo Estate. Fantastic!
รถจะสวยนะรถต้องสวยนะ
แปลก แล้วก็แรงแล้วก็เหลี่ยมคือแบบพวกเมื่อก่อนตามนิตยสารรถก็ให้ชื่อว่าแบบพวกแบบตู้เย็นบินอะไรเงี้ยโลงศพวิ่งได้อะไรแบบนี้ครับ
รถตู้เย็นรถตู้เย็น ลงศพเลยวะ
ใช่ครับ
แต่เหลี่ยมจัดเลยนะทีไฟตอนนั้น
อันนี้คือโฉมล่าสุดเลยถูกปะ
ก็คือหนึ่ง ที่สมล่าสุดครับ
ล่าสุดครับ
เนี่ยไฟมันจะเป็น LED อะไรเงี้ยเนาะเท่
ตอนนี้ Audi Thailand ก็ทำ
จะแวะซื้อคนละคันไหมล่ะ
ราคาดี service ก็ค่อนข้างดีอารมณ์อะไหล่ก็เหมือนไม่ต้องรอนาน
เฮ้ยเขาทำรถ
ไม่ผมจะบอกตั้งแต่ผมซื้อ
ปี2ปีนี้เขาทำการตลาดดีมากขึ้นนะครับ
R8 คันแรกผมซื้อ R8 เป็น Spider อันนั้นอ่ะตอนนั้นศูนย์ยังไม่นำเข้า
ใช่
ใช่
ซื้อที่สมยศนี่แหละเสร็จแล้วก็พอศูนย์นำเข้า
ใช่
R8 คือราคามันดีไงใช่ไปซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็ขับได้แป๊บเดียวตอนนั้น
เราก็ไปซื้อ <laughs> แล้วก็ไป
ไปคือตอนนั้นมีมาหลายคันมัน
รถเขาขับสบายจนเบียร์รู้สึกว่าไม่ลำบาก
เอาจริงๆออดี้มันขับสบายเว้ยพอมันขับสบายปุ๊บบางที
รถดีมากผมบอกเลย
ดีมาก
ผมจะชอบความลำบากนิดนึงอ่ะคนโรคจิตอ่ะ
แต่ R8 คันนั้นบอกเลยว่าขับสบายจริงแอร์เย็นเพลงเพราะ
สบายสบายสบาย อ่ะเรามาดูดีกว่านี่ล้อขอบเท่าไหร่เนี่ย20นะเนี่ย
20 ครับ
ฮะนี่20แล้วเหรอเขา 20เลยเหรอคาลิเปอร์เขาให้ใหญ่นะ
20 20 <coughs> ใหญ่ใหญ่
คือผมว่าให้มาครบมากๆแล้วก็แบบทุกอย่างคือแบบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วอะฮะสวยมากทุกอย่างลงตัว
คาลิเปอร์เขาจะเขียน RS มาเลยนะพี่เติ้งเนาะ
ใช่ครับ
แต่พวกออดี้นี่จิ้มกล่องได้ไหม
ได้ดิ
ได้ครับ
คือทำกล่องหน่อยแล้วก็ท่อผม
เขาก็มี
อ่าใช่แค่ท่ออย่างเดียวผมว่าก็ขึ้นผมว่าก็มี15
ว่าก็น่าจะขึ้นเยอะกันนะ
20มาแต่กล่องนี้ไม่แนะนำนะครับอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะเออถ้าเกิดรุ่น
ใช่ใช่ เอออย่ายุ่งเลยไม่แค่นี้ก็แรงแล้ว
ตัวที่มันท็อปมาแล้วเนี่ยผมว่า
ใช่เดี๋ยวจะไปลองขับผมว่าแค่นี้ก็แรงแล้วนะ
แรงมากครับ
มันกี่ม้านะ400ไหม
ใช่ครับอันนี้ประมาณ400กว่ามา
นี่400กว่ามา
โหหนักมาก เครื่องเต็มๆแน่นๆ
โอ้ V6
สวยมากออดี้นี่ก็คือหนึ่งในรถยี่ห้อหนึ่งที่ทำมาแบบตอบสนองคนที่ชอบในการขับขี่แต่ถ้ารถแวนนี่ต้องดูที่เก็บของสัมภาระผมว่าไฮไลท์ของรถแวน
อ่ะไปดู
โอ้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยอ่ะ
โอ้
ใช่ครับ
ไอกระเป๋าที่เดินทางใหญ่ขึ้นได้สบาย2 อัน
เนี่ยมันเหมาะกับพวกเราเลยพี่
เหมาะมากครับ
มันเหมาะมาก
อันนี้ก็คือข้อแตกต่างอันเดียวที่เหมือนกับทำให้รถแวนมันดูต่างกว่ารถอย่างอื่นนะครับ
มันเหมาะกับเรามากกว่าพี่เติ้ง
มีอะไรบ้าง
โอ้มียางอะไร
โอ้ยังอะไร
มีอะไรด้วย spare ไตอ่ะ spare ไตอ่ะ
สไปไตอ่ะ
spare ไตอ่ะ
มีลมด้วยครบ
อ๋ออันนี้เขาสามารถยกเป็น step ได้ด้วยเหรอ อ๋อ
ปิดได้ด้วยใช่ไหม
การผลิตเหมือนกับการประกอบเขานะทุกอย่างผมมันดูมันแน่น
มอง เออ
ดูพี่เติ้งมีความสุขมากคลิปเนี้ย
มันดู ผมชอบมากครับ
เออ
ชอบออดี้มาก
ผมก็
หมายถึงว่าชอบสองคันนี้มาก
ไม่ พี่เติ้งชอบรถที่มันเป็น estate นะฮะ
ใช่ครับผมว่ารถแวนที่ทำให้ดีมันทำยากเพราะว่ามันมีท่อไอเสียแล้วเหมือนมันมีกล่องครอบอยู่ครับ
wagon เนี่ยดู
จริงว่ะ
ท้ายนะดูท้ายนะ คือเนี่ยมีท่ออย่างเงี้ย ท่อคู่แบบเนี้ย
ลงตัว
อันนี้คืออย่าไปแหยมนะ
ลงตัว
อย่าไปอย่างวงลีอย่างเงี้ยอย่าไปอย่างโอ้โหแรงครับ
แรงนะพวกเนี้ย โคตรแรงแล้วโลโก้มันจะเป็นดำๆเนาะ
ใช่ครับ
ใช่โลโก้ดำเงา
กลายเป็นดำแทนอ่ะเรามาดูข้างในมันเนี่ยเฮ้ยเฮียสบายมากอ่ะ
สบายไหมครับ
นั่งกัน4คนชิวๆเฮ้ย position มันดีนะมันนั่งสบายดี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 เนี่ย
ดีไหมพี่ เฮ้ยแต่ผมชอบพวงมาลัยว่ะ
แล้วก็เบาะเนี่ยเขาเป็นเบาะเอ้ยดูยิ่งดูข้างหลังยิ่งเบาะยิ่งซิ่งว่ะ
พวงมาลัย
อันนี้คือเป็นเบาะสปอร์ตเบาะ RS
ดูเนี่ยเบาะข้างหลังมันดูซิ่งมากเลยอ่ะ
พวงมาลัยเขาดูแพงอ่ะพวงมาลัยเป็นหนัง Alcantara หัวเกียร์ก็ใช่ตานแมงเลย เชดโด
ยศไหนลองเบิ้ลเครื่องหน่อยดิเสียง นี่มี back ด้วยมี back
มีตดด้วย
เฮ้ยไอ้คิดสตาร์ทแล้วตดได้เลยวะเนี่ยโอ้นี่อย่าได้แหย่มเลยนะครับบนท้องถนนเนี่ยครับ
ด้วย เครื่องเสียงเป็น B&O นะครับ
เครื่องเสียงก็ B&O
เครื่องเสียงดีแล้วเบาะนี่มันเขาจะเรียกว่าเป็นลายดีวะเนี่ยลายเอาจริงลายแอบคล้ายพวกแลมโบนะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ diamond cut ป่ะ
เนาะลายมันแอบคล้ายแลมโบเนาะ
มันจะไม่ถึง diamond นะฮะ
มันไม่ใช่ diamond นะพี่มันเป็นลายอะไรก็ไม่รู้อะแล้วเบาะตรงเนี้ย เบาะตรงนี้มันดูซิ่งดูสปอร์ต รถไอ้พวก A6 อะ
ครับ
คงไม่ใช่เบาะแน่นอนไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนครับ
นี่เบาะซิ่งเลย
S6 อาจจะคล้าย
หลังคาก็เปิด รับพวกแสงแดดได้
หลงไหลอะ หลงไหลอะรู้สึกหลงไหลอะ
ฝรั่งก็ชอบนะเงี้ยเปิดตลอดเนาะฝรั่งก็ชอบร้อนๆนี่นั่งสบายอ่ะ
ๆชอบมากครับ
อันนี้หลงไหลอะผมรู้สึกผมหลงไหลมาก
ไม่น่าเชื่อว่ะ เพราะเมื่อกี้ดูพี่เติ้งนั่งสบายป่ะครับ
โอ้โหสบายมากครับไม่รู้
เพราะเมื่อกี้ดูข้างนอกอ่ะดูน่าจะเป็นเล็กแต่แบบ
ไม่มีอะไร มีแต่
เอ้ยผมหลงไหลว่ะพี่เติ้ง
หลงไหลครับ ซึ่งเอาจริงๆในปัจจุบันเนี้ยรถแวนที่ เหมือนกับว่าแรงอย่างคันนี้ก็ยังมีทางเลือกนะครับก็ยังมีพวกแบบเบนซ์ E Wagon AMG
อ๋อ
BM Series 3 Touring M3 ก็จะออก
เริ่มฮิตเริ่มคนเริ่มเข้าใจ
เริ่มนิยม
ใช่ครับผมว่ามันเป็น
โห
มาคันนี้ดีกว่ามาคันนี้ผมตื่นเต้นคันนี้มากเนี่ย
ไอ้เชี่ยอันนี้แหละบอกเลย
เนี่ยผมบอกเลยว่า
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหล่อเลย
Smoking that loud, hit my hoes and I'm in town. They know who got the scouts.
I'm with the gang, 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 gang. Boys hopping out of coops. I'm switching lanes, trying to maintain. Ducking boys in the blue. I see you holding out of my chains. I'm needing all of the loot. When I'm riding off of my.
V8 Twin Turbo ครับ
เช็ดแค่
อย่าไปวิ่งด้วยนะพวกเนี่ยที่ชอบไปแบบแซวๆนึกว่าแบบแรงไม่แรง
แบบรถพ่อบ้านรถพ่อบ้าน
อันนี้ไม่ ได้แต่งบ้านเรานะ
ใช่ครับ
นี่แต่งนี่คือรถจากโรงงานนะ
จากโรงงาน แล้วก็0 ถึง 100 3 วินิดๆอะครับ
โอ้โห 3 วินี่คือแรงมาก
3 วิ
supercar
3 วินี่คือ supercar
supercar ต้องแบบระดับแบบ700-800อ่ะนี่
ครับ โอ้โห
คันนี้เขาทำอะไรมาเนี่ย
โอ้โอ้เขาใส่กอง
ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ไม่เดิมไหมเนี่ยเจ้าของรถใช่ไหม
ใช่
คันนี้ถ้าแต่งมาครับ
เป็น V8 คันนี้
แต่เขายัง run-in อยู่นะคันนี้
ใช่อันนี้ก็คือ Audi RS6 ครับ
เขาทำมาเขา run-in อยู่ก็เลยหลักไม่ได้
อันนี้คือที่สุดแล้วของรถแวนบ้านเรา
7นี่ไม่เชิงแวนเพราะ7มันดูเป็นแบบเหมือน
ใช่ครับ
CLS ด้วยนะ7เนาะ
ใช่ครับมันจะเป็นแบบ
7 มันจะเป็นแบบ
RS7 มันเหมือน CLS
อ๋อเหมือน CLS นึกออกแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
นึกออกแล้วคาบขึ้นมาตุ้ง
คันนี้แม่งหล่อผมว่าในตระกูล RS ที่มันเป็นพวกเนี้ยที่ไม่ใช่ R8 อ่ะผมว่านี่หล่อสุด
หล่อมากมากครับชอบมากๆแต่ว่าก็อาจจะวิ่งน้อยเพราะค่าตัวเขาก็ค่อนข้างสูง
แม่งสุดมาก เท่าไหร่นะ
ทะลุ10 ล้านครับอันนี้
รู้ 10 ล้าน
เช็ด
ผมจะให้ดูนี่ กันชนหน้าความเหลี่ยมของแม่งคือ ผมชอบมุมนี้มากอ่ะ
แต่เขาดีไซน์ลงตัวนะพี่เติ้ง
มุมเนี้ยลงตัวมากครับ
นี่ล้อเท่าไหร่21
22ครับ
22
จริงดิพี่เติ้งให้22เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ล้อแม่ง22อ่ะ
นี่เถิบมาแค่อีกไม่กี่รุ่นเองให้22แล้วเนี่ย
ล้อ22
โอ้แต่เบรกแม่งฝักใหญ่จริง
เบรกเริ่มนะ เอางี้อย่างผมว่าคันนี้คือมันคือ supercar
คันนี้คือซุปเปอร์คาร์ครับ
เขาเรียกว่ารายละเอียดในต่างๆเช่นเบรกหรือเครื่องยนต์หรือเกียร์มันต้องเป็นของ supercar หมดละ
ครับอันนี้ผมบอกเลยว่าขับกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหัวหินนี่ผมว่า
แป๊บเดียว
ชิลมาก
ออกทริปกับ supercar ได้เลยไม่ติดสบาย
โอ้สบายสบายสบายมาดูตูดกันชอบ
โอ้สบาย
รถสูตร
ตูดมาก ขอเปิดนะครับออโต้พลามติดต่อได้นะครับนี่เจ้าของรถนะครับ ปั๊บ
ใหญ่
ไอ้เชี่ยคันนี้ใหญ่ขึ้นเยอะ
ไอ้ที่ใหญ่คันเมื่อกี้เลยอ่ะ
ใหญ่มาก
โอ้คันนี้ทำไมมันใหญ่ขึ้นเยอะจังเลยวะ
คือผมบอกเลยถุงกอล์ฟ3ถุงแนวตั้งนี่สบายๆอ่ะ
รถพ่อบ้านครอบครัวเทียบ
ใหญ่มากครับ
เจ้าของอ่ะคือซิ่งอ่ะ
เอาจริงๆ
อันนี้ไม่พออ่ะ
ครับ
Akrapovic ด้วย
อาคาโปวิช
เขาชอบแต่งรถเขาชอบแต่งรถ
ท่อ Akrapovic ด้วยอ่ะ
เอาจริงๆผมว่าคันนี้เบียร์เหมาะกับคนอย่างเบียร์
ทำไมอ่ะ
พ่อบ้านชอบรถมีลูกเยอะ
จริง
เออจริงๆครบนะ
จริง
ไม่ใส่รถของรถเข็นได้หมดนะ
ใช่เนี่ยก็ใส่ของเล่นหรือไม่ก็ริวเคน
นี่ไง
ถ้าอยากได้แล้ว
ขัน
ก็ซื้อนี่คันหนึ่งแล้วซื้อนี่2คันเดี๋ยวไปเติมผ่อนให้
เที่ยงพูดเหมือนกูเป็นสุลต่าน
ดาวให้ก็พอ
ดาวให้เดี๋ยวผ่อนนะ
มึงพูดเหมือนกูเป็นสุลต่านซื้อออดี้ให้เพื่อนขับเลยเหรอวะ
แต่คันนี้เหมาะกับเบียร์จริง อ่ะผมว่าตอบโจทย์
ฮะ
ก็จริงอ่ะตอบโจทย์จริง
เบียร์ตอนนี้บ้านเบียร์เราไปเที่ยวหัวหินกันอะไปกี่คัน
โหเยอะมากใช่
โอ้
เพราะอะไรล่ะครับ
ไอ้เหี้ย ทุกวันนี้ไป
จะถามผมนะออดี้จะซื้อรุ่นไหนนะก็ซื้อรุ่นนี้แหละ
ต้องรุ่นนี้
ต้องรุ่นนี้
เคยไปดูแล้วชอบมากเคย
ตอบโจทย์
ตอนนั้นจะไปดูจะไปซื้อแล้วทำไมรู้ป่ะรถไม่มีรับไม่ได้แม่งรอนานสัตว์อ่ะ
รอ
ตอนนี้ก็ยัง
นานครับ
เราก็เลยแบบคือผมชอบรถคันใหญ่แล้วไม่ชอบรถปกติ
น่าจะต้องสั่งนะ
ครับ
ไม่ชอบรถขับมาแล้วเจอรถซ้ำๆไม่ชอบ
ชอบรถที่มัน
ชอบรถที่ประหลาด
ไม่ประหลาดประหลาดหน่อย
จังดูโป่งแม่งดิ
สวยมากๆครับโป่งนี่
แต่โป่งเขาใหญ่มากเลยนะ
วิ่งบนถนนนี่แม่งคงโป่งเริ่มเดี๋ยวเราไปวิ่งบนถนนกันนะ นี่แล้วมีกาบข้างด้วยผมเชื่อว่าน่าจะมีชุดแต่งพวกคาร์บอนด้วย ผมว่าพวกเนอะพวกแบบ
ใช่ครับ
after market อ่ะ
มีอยู่แล้วแหละเขาขนาดมาขนาดนี้แล้ว
เมื่อกี้เราลองนั่งกันใช่ไหมพี่เติ้งลองนั่ง
ทำไมกูไปอยู่หลังกล้องวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นะครับ
หน่อยดูนี่พี่เติ้งเนี่ยขายาวดิ
แล้วกูไปอยู่หลัง เรื่องขายาว
จะให้ดูว่าข้างหลังนั่งสบายแค่ไหน
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ผมพี่เติ้งไม่ได้ปรับเบาะใช่ป่ะ
ไม่ครับ
เมื่อกี้ผมคนเลื่อนมาแม่งโคตรยาวอ่ะ
ใหญ่ครับ
ไอ้เชี่ยขับสบายมากแน่ๆ
นี่คือใหญ่ยาวคือถ้าผมจะขับผมจะต้องเลื่อนเบาะเข้ามาใกล้อีกนะครับเนี่ย
เปิดไม่ได้ แต่จริงๆมันก็ pattern เดียวกันเลยนะ
มันเหมือนกันครับแต่ว่ารถพอมันต่างกันแค่5มิล10 มิลนี่มันต่างกันเยอะครับ
คือนั่งสบายมากอ่ะ เยอะเยอะเยอะ
มันมีผลเยอะนะ
นั่งหลับสบาย
จริงๆมันก็คล้ายๆกันคือเป็นไงอ่ะนั่งได้ไหม
นี่เหลือนะ ผมแม่งขายาวมากไม่สามารถจีขานั่งไม่ได้อ่ะคันกระบะผมนั่งไม่ได้
เหลือ
ไม่ได้เหรอ
ข้างหลังไม่ได้
เดี๋ยวนี้ก็กว้างนะ
กว้างมาก
จีคาร์แคบกว่าเยอะผมว่า
แล้วก็อันนี้ก็เบาะเหมือนคล้ายๆกันเนาะ
ครับ
คล้ายๆกัน
แล้วก็ไอ้เขาเรียกว่าเนี่ยลายของเบาะเดินได้ก็จะคล้ายๆกันแต่คันนี้เป็นสีดำ
ต้องให้พี่เติ้งสตาร์ทให้ดูนะครับ
ครับผม
สตาร์ทเลย
โอ้ 7K
โอ้โห
เอาว่ะอันนี้ดูเหมือนแบบ
อันนี้เอาอ่ะอันนี้เอามากอ่ะ
อันนี้เหมือนเครื่องมันใหญ่กว่า
เครื่องใหญ่เครื่องใหญ่
เครื่องมันแบบใหญ่เครื่องแบบ
รู้เลยว่าเครื่องใหญ่อ่ะ ตรงนี้มีที่ปรับแอร์นะมีที่ปรับ
ภายใน
ที่เก็บ
แอร์ด้วย
ก็
ของก็เยอะนะ
เรียบหรูดูดี
ปรับแอร์ได้ ปรับแอร์ได้ทุกอย่าง
รถดีมากครับออดี้คันนี้นี่ผมบอกเลยติดอย่างเดียวเรื่องเงิน
แอร์ได้
ติดอย่างเดียวครับเรื่องเงิน
มันเท่าไหร่นะพี่เติ้ง
10 ล้านกว่า
10 ล้านกว่า
10 ล้านกว่าพี่
10 นิดๆครับ
แต่เอาจริงๆนะ10
เช็คว่า
ล้านเนี่ยมันก็คนเขาก็บอกว่า10 ล้านมีตัวเลือกอาจจะมีบ้างหลายอย่างแต่ถ้าผมเลือกนะผมเลือกคันนี้นะ
เราไม่เลือกเลยครับเราเลือกนี้เลยครับ
ใช่
คันนี้คือคุ้มนะ10 ล้านนะแล้วมันไม่เหมือนใครเว้ย
10 ล้านถ้าเป็นรถสปอร์ตหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีตัวเลือกเยอะ
บางคนเขาบอก10 ล้านซื้อปอร์เช่พวกแบบได้อะไรรุ่นไหนพี่
โอ้หลายรุ่นพอ10 ล้านเหรออย่างน้อยไม่เกิน10 ล้านก็ได้คาเยนแน่นอนอ่ะ
ไม่เอาแบบ
รถสปอร์ต911ได้ไหมพี่
ชิด 10 ล้านเนี่ย
ไม่ ตอนนี้ชิด10
คาเรล่า
ล้านไม่มีแล้วดิเพราะคาเรล่าธรรมดามันขึ้นไปสตาร์ท10 กว่าแล้วไงถ้ารวมออปชั่น
อ๋อ10 ล้านลดราคานี้ก็ต้องคันนี้อะวะแล้วจะคันไหนวะ
ก็ต้องคันนี้แต่ถ้าไปเทียบอีกทีหนึ่งก็จะไปเทียบเหมือนพีเตอร์บอกอะพวก
บางคนก็บอกว่า
BM M5 Van อะไรเงี้ย
GTR
GTR เป็นรถมันเป็นรถคูปองอะ
มัน ผมว่า
รถคูปอง
ไม่ใช่ GTR หรอก
คืออะไรครับรถคูปอง
คูเป้
เอาคูเป้
เสียงมันแบบรู้อะว่าเครื่องใหญ่อะ
คันนี้นี่ชอบมากครับผมบอกเลย
แต่คันนี้ไม่ใช่พวงมาลัย
อยากซื้อ
Alcantara คันเมื่อกี้คัน Alcantara น่าจะอยู่ที่ option ที่เขาเลือกนะครับรอจริง
ไม่ติดเลยคันนี้มีเงินก็คือซื้อเลยเบียร์ซื้อก่อนเดี๋ยวผมซื้อ
ไม่ติดเลยครับ
ตอนนี้ติดแต่เงินน่ะแล้วทำไมรู้ป่ะต้องสีนี้นะ
ต่อ ใช่สีสวย
สีนี้โคตรหล่อเลยอะ
สวยมาก
Nardo Grey ป่ะ
ฮะ
ๆใช่ Nardo Grey ครับ
ใช่
สีนี้แม่งหล่อ
ผมจำได้สีนี้ผมชอบแต่คันนี้โป่งแม่งแบบโป่งแม่งอลังการจริง
จออ่ะเดี๋ยวเราจะไปขับกันผมจองก่อนคันนี้เลยแม่งแรง
ครับ
อ้าว
เอาคันนี้ลุย
ไม่อยากขับมั่งอ่ะ
มาคุณผู้ชมมา
อ้าวเชี่ยอะไรมันเนี่ยมันอ
ไป รถ
อกครบทุกอันแล้วมันก็ขึ้นเดินขึ้นรถไป
ไปเร็วๆ
ผมไปกับพี่ยศผมไปกับพี่ยศผมไปกับพี่ยศ
อะไรวะ
สวยมากครับโอ้โหคันนี้
รีบ
เอาของไปวางไว้ข้างนู้นหมดละ ไป
Yeah, yeah. Gang, back in the stew. Gang, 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 yeah. Gang, back in the stew. Young nigga win, win.
เฮ้ยคันนี้มัน run-in อยู่นี่หว่ามันกดไม่ได้นี่หว่า
ห้ามกดนะครับพี่ยศ
แต่คันนี้ไม่ลัน
อะไรวะแม่งอุตส่าห์ปล่อยยิงฉุบชนะ
คันนี้ไม่ลันคันนี้กระชับตัวมากเลยอะ
บนไล่สมยศ4มันจะสู้6ได้ยังไง4อะ
ตามรุ่นนี่คือมวยคนละรุ่นแต่ว่าวันนี้6ห้ามกดใช่ไหมพี่ยศ
ไอ้เหี้ย หกห้ามกดนะ
run-in อยู่
ไอ้เหี้ยแต่หกสวยว่ะ
สวยมากดูตูดสิพี่
โอ้โคตร wide body เลยอะเฮ้ยรถแวนจริงเหรอวะเนี่ย
คันแม่งใหญ่เนอะแล้วช่วงล่างแม่งอย่างแจ๋วอะบอกเลยอะ
แจ๋ววะนี่คันนี้ก็แจ๋วเนี่ย
ช่วงล่างแม่งหนึบบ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 ึบเลยอะ
อย่ากดครับอย่ากดนะครับพี่ยศย้ำด้วยย้ำด้วยเฮ้ยดูเขา อ่ะกดนะ
เอ้ย run-in อยู่ไม่ได้เว้ยผมขึ้นผิดคันเปล่าวะเนี่ย
โอ้แต่ข้างในนี่เงียบกริบเลยนะครับออดี้รถ
เออเงียบจริงพี่เติ้ง
ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยครับ
เออทำไมรถมันเงียบอย่างเงี้ย
ถ้าจะเล่าความรู้สึกให้คนดูก็คือกว้างขวางนะครับเหมือนรถแบบเหมือนรถบ้านปกตินี่แหละอุปกรณ์การใช้ภายในคือครบครันนะครับ
ที่พี่เติ้งแจ๋วว่ะพี่
แจ๋วเลยครับโอ้โหออดี้นี่ผมบอกเลย
โอ้นี่ถ้าเราขับไปทริปกันสองคันนี้แม่งน่าจะดีมากนะเนี่ย
จริง
โอ้นี่ผมกับพี่เติ้งชอบมากนะเนี่ยสองคันนี้ <laughs> ไอ้เอ้ยวันนี้รีวิวรู้สึกว่า
ชอบมากครับ
<laughs> ปลื้มปิติทั้งสองคันเลย
ผมบอกเลยว่าสองคันนี้คือรถในฝันผมโดยเฉพาะ RS6 นี่คือวันนี้ตื่นเต้นมาก
เออรู้สึกวันนี้ผมตื่นเต้นอะผมชอบทั้งคู่เลยอะ
โอ้โหแบบ
Top. Shooters outside double park. I'm from New York, she like how I talk. She need a ass is bought. Came to my chambers, we went wild. Drove the bitch crazy, gave more miles. I was young jock.
เอ้ยรอด้วย
เชี่ยโคตรแรงเลยว่ะพี่เติ้ง
แรงมากครับ
เชี่ยมันแรงอยู่วะเชี่ยแม่งดึงจริงนะเนี่ย
รอด้วย
ไม่รถ run-in
อย่าให้กู run-in เสร็จนะ
โคตรแรงรถแวนเหี้ยเลยเนี่ย
โคตรแรงไม่แต่ผมว่ามันแรงแบบมันไม่ดึงเหมือนรถสปอร์ตนะพี่ยศเนอะแต่ว่าโอ้โหแต่แรงมากอ่ะ
เออ แต่แรงอ่ะรู้สึกว่าแรงอ่ะ
คือมันดึงแบบอ๋อเพราะมันขับสี่ออดี้ขับสี่ขับสี่ครับออดี้ RS ครับ
อ๋อขับสี่อ่ะพี่นี่ขับสี่เหรอ อ๋อ quattro ใช่ไหมถ้า quattro มันขับสี่ใช่พี่เติ้ง
ครับผม
มันดึงเหมือนรถเครื่องใหญ่เนอะใช่ไหมเสียงเสริงเนอะ
ใช่
เฮ้ยแต่คันหลังแม่งหน้าตาแม่งหล่อว่ะ
หล่อมากครับ
หน้าตาเขาเหมือนกันเลยไหม
ผมว่าคล้ายๆกันแต่ RS6 มันดูหล่อกว่านิดนึง
อย่าให้ run-in ครบนะแม่งเจอกันได้นะคันนี้
ดูของผมก่อนครับ
เอาพี่ โอ้โห
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกดอีกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนรถมันลงมาเลยเนี่ยเปลี่ยนรถไปปั๊มเปลี่ยนรถเลยเนี่ย
อยากขับมาดิอยากขับเร็วกว่าเขาอะดิ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อยขอเปลี่ยนหน่อยลงปั๊มหน่อยลงบ่อยเปลี่ยนลงปั๊มนี้
<laughs> บอกเหมียวลงปั๊มหน่อยทนไม่ไหว
ผมไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยอึดอัด
อะไรอะโวยวายอยู่คนเดียวเนี่ยเช้ามาก็งอแงแต่เช้ ช้าเลยเนี่ยคุณเปียเลิศ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันทุกคนนี่อึดอัดมากนะกดไม่ได้เนี่ย
I like my hoes by the two. Blue 800K on the coupe. We fucked it with nothing else to do. You play with a flame, I'ma shoot. This 100 round drum, I got mob ties. This a double M truck, ain't no broke vibes. Now we only take jets for the hard times. No, I call up them killers, they
แม่งอึดอัด ลงไปลงไป
อะไรอะโวยวายอยู่คนเดียวเลยอะ
ลงไปลงไปเร็ว
อะไรอะ
ไปทางนู้นไอ้เหี้ยรถแม่งรันอินอยู่กดไม่ได้ไปเร็ว
โอ้พี่เติ้งทำไมคันนี้มันโอโถงกว่าคันนู้นวะพี่
นี่คือรถในฝันครับผม
อันนี้ฝันของจริงเลยพี่อันนี้เราฝันอยู่ปะเนี่ยขอบคุณเจ้าของรถเพื่อนผมมากครับ
ฝันเลยครับ
แต่ผมว่าภายในมันไม่ได้ต่างกันมากนะหมายของความกว้างนะ
นี่หกกว้างกว่าเยอะนั่งลงจากคันนู้นแล้วมาขึ้นคันนี้กว้างกว่าเยอะเลยเนี่ย
Sport Plus Sport Plus
เข้าหาปุ่มแล้ว
ไอตัวนี้ขึ้นรถมาหาได้ปุ่มสปอร์ต
มาแล้วไปแล้ว
This a double M truck, ain't no broke vibes. Now we only take jets for the hard times. No, I call up them killers, they gon' slide. Bitch, I'm with the gang.
I'm with the gang, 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 gang. Boys hopping out of coops.
Gang.
I switching lanes, trying to maintain. Ducking boys in the blue. I see a holding out.
RS6 เมืองไทยพี่ยศว่าถึง10คันไหมฮะ
ผมว่าถึงนะน่าจะถึงนะแต่ผมเห็นน่ะคันนี้หนึ่งแน่และที่เคยเห็นก็อีกคันสองคันแหละผมก็เห็นน่ะ
ใช่ไหม ครับ ครับ
พี่เตอร์ซื้อเลยพี่เดี๋ยวผมได้ขอนั่ง
อันนี้ผมขอคุยปรึกษากับพี่เขยผมก่อน
ไม่ต้องปรึกษาแล้ว
เบียร์ครับ
แม่งหายไปแล้ว
ผมขอคืนน้องสาวและเอาสินสอดคืนแล้วผมจะไปดาว RS6
โอ้นี่ถึงขนาดแบบน้องเขยคือน้องสาวนะ
ไอ้เหี้ยรายการใหม่ว่ะ รถแลกเมีย เนี่ยพอแม่งขับเร็วได้แม่งก็ไม่เอากูแล้วเนี่ย
ผมว่า6รถแม่งแอบนิ่มกว่า4ว่ะ
คือผ่านไอ้ตรงตะเข็บถนนนี่มันแบบมันแน่นอะมันแน่นมันเงียบ
มันเงียบอ่ะมันแน่นอ่ะมัน firm อ่ะ
นี่เปลี่ยนโหมดด้วยนะเนี่ย Engine Sound เงียบ Automatic ใช่ไหมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นดังสุดลั่น ไป
1942, models on models, this shit nothing new. You might catch some shots, taking shots at the crew. I like my hoes by the two. Blue 800K on the coupe. We fucked it with nothing else to do. You play with a flame, I'ma shoot. This 100 round drum, I got mob ties. This a double M truck, ain't no broke vibes. Now we only take jets for the hard times. No, I call up them killers, they gon' slide. Bitch, I'm with the gang.
I'm with the gang, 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 gang.
นี่แล้วอยู่ที่ร้าน
เรือความรักคาเฟ่ครับ
เลอความรักเดี๋ยวก่อนนะพูดถึงความรักแล้วมึงอยู่กับผู้ชาย3คนน่ะ
ก็เนี่ยความรักของพวกเรา
ที่อะไรเนี่ย ร้านนี้อยู่ตรงเอกมัยนะครับในซอยสามารถจัดงานเลี้ยงได้ด้วยนะแล้วก็มีที่จอดรถกว้างขวาง
แล้วก็ กว้างขวางมากครับ
ที่จอดรถกว้างมาก
กาแฟอร่อย
ใช่ครับ
คือผมตกใจว่าที่จอดรถกว้างของร้าน
ใช่ครับ
กาแฟอร่อยมาก
ดีมากปกติร้านคาเฟ่จะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถที่นี่ไม่มีเลยนะครับ
ใช่ครับไม่มีเลยแล้วก็
มีอาหารทุกอย่างขายหมดอันนี้นะ
กาแฟอร่อย
กาแฟอร่อย
อร่อยอร่อยกาแฟอร่อย
แล้วก็เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าเลยครับเปิดจนถึงค่ำๆเลยครับก็คืออาหารเช้ากลางวันเย็นก็มาทานได้เลย
ใช่ คือผมก็จะมาจัดงานแบบวันเกิดอะไรก็ได้เนาะ
ก็จัดก่อนก็ได้นะ
อะไร
งานกินเหล้าไง
วันเกิดเบียร์ไม่พอเลี้ยงไม่พอคือต้องซื้อของขวัญให้เราด้วย
อันนี้ เมาฟรีลูกหมาป่าวะ
ใช่ ใช่เราเมาฟรี
เมาฟรีลูกหมาป่า
อันนี้เปิดมานานนะครับ
เพิ่งเปิดใหม่เอี่ยมโต๊ะยังใหม่เอี่ยมอะไร
แต่นี่คืออยู่ตรงใจกลางเมืองเอกมัยแต่ว่ามีที่จอดรถผมว่าตอบโจทย์ตรงนี้ครับ
ใช่ ก็
มีเครื่องดื่มขายด้วยนะ
เชิญครับ
เครื่องดื่มเปรี้ยวปากเลยนะเนี่ย
โอ้
โอ้ยอันนี้ลาเตี้ยใช่ไหมครับ
เต้
ลาเต้ครับแล้วก็กาแฟที่นี่ก็คือเป็นเมล็ดกาแฟก็คือนำเข้าจากอิตาลีครับ
อ๋อ กาแฟอร่อยจริงๆพี่
ลาเต้อาร์ตลาเต้อาร์ต
ผักสด
แหมเป็นคนรักษาสุขภาพนะครับ
ใช่ค่ะสุขภาพมันคือครับ
ครับผมตอนเช้ากินผักตอนเย็น
แดกเหล้า
Now I'm waiting, water's boiling. Half asleep, I'm swaying left and right. But suddenly the rich aromas drift up to my face, and now I'm thinking.
อิ่มยังเราอ่ะ
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
อาหารเช้าเมื่อกี้เราสั่งเมนูอะไรนะ
อะไร breakfast อะ breakfast อะพัดอะ
อะไร breakfast อ่ะไม่รู้ว่าจิ้มเลยที่มีไข่คนตรงกลางอ่ะ
ไอ้นี่ชอบกินไข่ไงกับไส้กรอกไงใช่ป่ะ
ชอบอร่อยอร่อยจริงจริงใช่ใช่นี่บรรยากาศอยู่เหมือนยุโรปไหม
ยุโรปครับ
รถก็ยุโรปด้วยนี่จัดข้างหลังได้นะ
เฮ้ยสวยบรรยากาศดีอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนเป็น
บรรยากาศดี
เอาหมามาได้เพชรโซน
อ๋อ pet zone อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเวลาเสียปิด
เสียเวลา
เสียเวลาครับ
เดี๋ยวปิดคลิปกันเนี่ยก็วันนี้เราพามาดู Audi Audi 2 คันนะครับเขาต้องไม่เรียก
ใช่
Audi ไม่ได้แล้วเขาเรียก Audi กัน
รถซิ่งของพ่อบ้าน
เพราะว่า
ครับโหสุดยอด
เซลล์อ่ะเขาเรียก Audi
อ u ดี้เหรอ
ใช่พอเรียก Audi เขาจะแบบ Audi แบบ
เอาดี้ที่ตอนออกนั้นออกไปแล้วก็ลืมเมียไว้ที่โชว์รูมอะนะ
Audi ลืมเมียไว้ที่โชว์รูมคือเป็นเรื่องเล่าอันนี้เป็นมีมนะเป็นตำนานคือออกรถ R8 คันแรกในเมืองไทย ขับออกมาเพื่อนดีใจกันเซลล์เขามาส่งกันหน้าโชว์รูมตรงเพชรบุรี
เป็นบุรี
เราก็ดีใจกันใหญ่เลยเขาก็ขับไปแถวมา 4-5 คันนะ supercar เนาะขับออกไปแล้วคือให้เจ๊ยืนถ่ายรูปตรงทางออก
แม่งไปเลย
ไอ้ที่ออกหมดเลยไปหมดเลยลืมเมียอยู่เจ๊บอกอายเซลล์มาก
เจ๊แม่งอายมากอะวันนั้นอะ
แล้วจะบอกจะกลับมารับแล้วไม่มีใครรอไงแม่งซัดกันหมดไปทองหล่อหมด
ไม่ จะไปกินกาแฟ
ก็เลยโทรบอกเจ๊บอกกลับมาเอง
กลับเอง
เซลล์เขาไปส่งเซลล์เขาเดินมาคุณบีเดี๋ยวไปส่งไหมคะเขาไปตรงไหนกันครับ
สุดยอด
<laughs> นึกถึงหน้าเจ๊
นะเจ๊หวังว่าคงถูกใจออดี้กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะหารถ
ไม่ถูกใจเขาก็ถูกใจผมนี่แหละ
ผมก็ถูกใจมาก
อยากได้มากคันนี้
ผมถูกใจทั้งคู่
ถูกใจ
ผมถูกใจทั้งคู่อ่ะผมบอกเลย
โอ้โหต้องมีครับ
นี่ถ้าซื้อทุกคันที่ถูกใจนี่น่าจะหมดตัวนะ
เพื่อหมดตัวแหละแต่ก็ยังอยากได้อยู่อ่ะ
ติดเครดิตบูโร
ติดเครดิตบูโรเอาไว้เราจะหารถที่ rare แล้วก็
ครับ
ใช่ใช่
รถพิเศษพิเศษ
ครับ
รถสนุกสนุกอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่เคยเห็นรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จับคู่กันมาจับ3คันบ้าง2คันบ้าง4คันบ้างเดี๋ยวมีแขกรับเชิญบ้างเนาะอะไรเงี้ย
แล้วแต่จะยืมเขาได้
แล้ว
ครับ
ไหม
แต่จะยืมเขาได้เพราะมันคือรายการรถเขาเราโก้นะ
คือที่น้อยที่เยอะนี่ไม่ใช่คอนเซปต์ยืมได้แค่นั้น
ใช่
ยืมได้แค่นั้นจริงๆ
ใช่จริงๆจะมี3แต่ว่ายืมไม่ได้วันนี้
บาง EP ก็
ไม่มีหรอก
ไม่ทัน
เยอะเกิน
วันนี้เยอะเกินเดียวก็เป็นคอนเซ็ปต์ว่ารถที่เอามาถ่ายเนี่ยจะไม่ใช่รถเรา
บางทีก็ล้น
ครับ
ใช่
จะเป็นรถคนอื่นนะครับ
ครับ
แต่ขอบคุณเจ้าของรถทั้งสองคัน
ขอบคุณ
โอ้ขอบพระคุณ
ขอบคุณมากครับ
มากๆขอบคุณมากๆจริงครับขอบคุณมากๆ
มากๆครับวันนี้เป็นเกียรติมากครับ
รักษาให้อย่างดีครับ
จริงนะครับ รถโคตรสวยนะครับก็เดี๋ยว
ครับ
ใช่
คงเอาไปคืนสไลด์ไปคืนนะเพราะว่าถ้าไม่คืนถ้ามึงขับชนจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ขอบคุณ ตีปากเลย ขอบคุณเจ้าของสถานที่เลยกูข้ามเลยนะ
ครับ
ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครั้บ
โอ ครับคาเฟ่สวยครับ
คาเฟ่สวยเปิดใหม่ครับ
เลิกความรักครับ
ชื่อความรักความรักแต่ว่าผู้ชาย3คนนะ
คาเฟ่
ครับ
ใช่ครับผม
โอเคแล้วพบกับรายการรถเขา
รถเขาเรา
เขาเรา
เราโก้
โก้
โก้
ใหม่
ครับ
When I'm riding off on my side, best believe I got the scoop. I can make 100 right now, give it all to the truth. Whole squad got the juice, send the stand like a flute. Whole spot going up, Jack boys on the news. Yeah.